บำรุงผมกันหน่อยดีกว่า วันนี้สาวสวยคุณหมิงชาลิสามายืนยันด้วยตัวเอง พี่หนุ่มเขาฝากโปรโมชั่นมาให้ค่ะ
ต้อนรับพี่หมิงชาลิสาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องรีบมาให้LYOช่วยจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าพี่เป็นคนเคยมีปัญหามาก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อุ๊ยจริงเหรอ
คือบางคนอาจจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ผมหมิงหนามากๆใช่ไหมคะ
ใช
หมิงจะหายจากหน้าจอไปสักพักหนึ่งเพราะว่าผมร่วง
่
หมิงทำสีผมบ่อยค่ะไดร์ผมทุกวันโดนความร้อนตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม
ร่วงไปไม่รู้ตัวเชื่อไหมคะว่าวางนิ้วไว้2นิ้ว จากภาพที่คุณผู้ชมเห็น
โอ้โฮ
คือ2นิ้วนั้นจริงๆ คือปิดไม่มิด
ค่ะ ขาวเลย
คือมันขาวเลยน่ากลัวมาก
อืม
คือเพื่อนอะแอบมาถ่ายรูปตอนก้มคือตกใจมากแบบเฮ้ยทำไมผมเราแหวกขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นตื่นนอนมา
อืมๆ
ผมนั้นร่วงเต็มหมอนเลยอะแล้วเต็มเตียงเราก็ตกใจพอไปสระผมเชื่อไหม
โอ้โฮ อืม ค่ะ
ผมอะมันไปกระจุกอยู่ที่ท่อน้ำอะแต่ว่าด้วยความโชคดีไปเจอพี่หนุ่ม
อืม ค่ะ อืม
ก็บ่นกับพี่หนุ่มแบบนี้คุณผู้ชมว่าพี่หนุ่มผมร่วงน่ากลัวมากแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มบอกว่าแล้วทำไมไม่ใช้ไลโอพี่ก็บอกว่า
นี่ไง อืม
หมิงถึงวัยที่ใช้ไลโอแล้วหรอ
แรงมาก
ถามความเพราะเรารู้สึกว่าคนที่ผมร่วงต้องเป็นคนสูงอายุเท่านั้นแต่ไม่ใช่นะคุณผู้ชม
ค่ะ
อันนี้เคลียร์ความเข้าใจใหม่หมด คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคุณสามารถผมร่วงได้ตลอดเวลา ปัจจุบันหมิงอยากรบกวนให้กล้องซูมมาเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้มั่นใจมาก เพราะว่าอะไรมิดเลย1นิ้วเท่านั้นนะคะ
นี่ ค่ะ
จากเกือบ2นิ้วอะตอนนั้นน่ะนี่เหลือนิ้วเดียวไม่เห็นรอยขาวแล้วนะคะ
โอ้
คือผมมันเติมเต็มขึ้นมาจริง ๆ บอกเลยว่า
ค่ะ
มั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วยิ่งไปกว่านั้น เวลาไปทำผมผมขึ้นเป็นลูกนกเลย
ตอนนี้ก็เห็นเลยพี่หมิง
คือเห็นคลิปไหมเนี่ยอยากให้ดูมากคืออันเนี้ยช่างผมประจำตัวพี่หมิงหนูเก็บผมไม่ได้พี่ผมพี่ขึ้นเป็นลูกนกเลย
ไหนๆๆอา
คือหลังจากนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ไลโอแล้วเห็นผลมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
และอยากจะบอกว่าไลโอเป็นที่รู้จักอยู่แล้วทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าบิลบอร์ดขึ้นทั่วประเทศมีหน้าพี่หนุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดจริง
ค่ะ นี่เลยอืม
ๆนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของเส้นผม นึกถึงไลโอเป็นอันดับแรกแล้วคุณจะปลอดภัยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
นี่
เพราะว่าไลโอนะคะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ พระเอกของงานนั่นก็คือ
อืม
hair tonic นะคะ hair tonic ตัวนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบัน Spin Control Asia นะคะ
ค่ะ
ว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการงอกใหม่ของเส้นผม
อา อืม
แล้วทำชะลอการเกิดผมงอก
โอ้อันนี้เลิศอืม
เมื่อคุณผู้ชมใช้ 4-12 สัปดาห์ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ง่ายมากคุณผู้ชม อยากใช้ตอนไหนใช้เลยค่ะ หมิงฉีดไปเลย
แห้งๆได้เลย
แห้งๆได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดตอนที่แบบสระผม คุณฉีดเสร็จคุณนวดเลยค่ะเห็นไหม
ค่ะ อุ๊ยดีจัง
นวดปุ๊บนะคะ ตัว hair tonic จะซึมเข้าไปนะคะ ยิ่งฉีดบ่อยจะยิ่งเห็นผลไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสารสกัดของเขาทั้งหมดนะคะ
ค่ะ อืม
มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ไม่ผสม SLS ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีตัวที่ทำลายหนังศีรษะด้วยแต่หมิงอยากจะแนะนำให้คุณใช้กับแชมพู
อ๋อ ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ดีนะ
แชมพูของไลโอ คุณใช้ปุ๊บ ความมันบนหนังศีรษะมันจะหายไปเลยแบบ
อืม
จับปุ๊บเอียดเลย
หลายคนเจอปัญหาเรื่องผมมันพี่
คือ ถูกต้องเวลาผมมันจะทำให้ผมคุณร่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นอยากให้ใช้ควบคู่กับครีมนวด
ค่ะ
เพราะตัวครีมนวดตัวนี้จะทำให้ผมคุณดูสลวยแบบนี้ นี่หมิงได้ทุกวันแต่ผมยังไม่กระด้างเลย
อืม ไม่มีแตกเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เพราะหมิงใช้ครีมนวดของไลโอทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญโรงงานได้รับมาตรฐานมากๆ คุณดูเลยค่ะ พี่หนุ่มไปทดสอบด้วยตัวเองไปดูแลด้วยตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มเป็นคนรีวิวที่หมิงเชื่อใจมากที่สุดเพราะว่าพี่หนุ่มอายุ
ใช่ไหมล่ะ
55 แล้วนะปัจจุบันนี้คนไปทักพี่หนุ่มว่าอายุ
อืม
30 กว่าเพราะอะไร คนเรายิ่งผมหนา
เด็ก ปู
มันจะยิ่งดูเด็กคุณผู้ชมแล้วพี่หนุ่มไม่กล้าตัดผมคือไม่อยากตัดผมเพราะรู้สึกภูมิใจกับการผมหนาขนาดนี้ในวัย
ค่ะ อืม
55 ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาแบบพี่หนุ่มหรือหมิง หรือใครก็ตามที่มีปัญหาอยู่นะ โทรมาเลย วันนี้หมิงมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
LYO นะคะ วันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมซื้อนี่ค่ะ
นี่
hair tonic 4 ขวดนี้นะคะ 1 2 3 4 คุณซื้อเพียง
ค่ะ
4 ขวดนี้เท่านั้น หมิงจะแถมให้ไปเลยนะคะ
อุ๊ย
แถมนี่เลยจ้า
อุ๊ย
แชมพูค่ะ อีก 4 ขวดด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 4 ขวดนี้หมิงแถมให้นะคะ
ค่ะ
พอไหมคะ
ขออีกได้ไหมคะ
ขออีกใช่ไหมขอมาก็ให้ไปนะคะ
ได้ไหม นี
นี่เลยแล้วหมิงก็ให้ครีมนวดค่ะบอกแล้วว่าต้องซื้อต้องใช้ครบเซตหมิงเลยแถมมาให้เป็นอีกครีมนวด
่ โอ้โฮ ค่ะ
1 2 3 4 ทั้งหมดนี้นะคะ
นี่
ของแถม 8 ชิ้นนี้คุณผู้ชมได้ฟรีไปเลยหมิงแถมให้หมดเลยทั้งมือนี้นะคะเพียงคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ซื้อ hair tonic 4 ขวดนี้เท่านั้นนะคะ จากราคาเต็มเกือบ 7,000 คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายนะจ่ายเพียง
อืม
1,980 บาทเท่านั้นนะคะ
นี่
ตกขวดนึงเนี่ย 12 ชิ้นเนี้ย100 กว่าบาท
คุ้มมาก
คือคุ้มมากจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าขออนุญาตโทรมาที่ 02 111 6000 02 111 6000 หรือว่า @LYO Shop หรือว่าสแกน QR code หน้าจอได้นะคะ
ใช่เลย
จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าขอจำกัดสายที่ 100 สายแรกเท่านั้น พี่หนุ่มแอบบอกมา
งั้นต้องรีบนะ
ถ้าหมิงให้เกิน
อืม
100 สายพี่จะไม่ให้หมิงมาออกอีกแล้ว <laughs> พี่บอกว่าเธอออกทีไรฉันเจ๊งทุกที
อ๋ออาจำกัดนิดหนึ่งอืม
แต่หมิงจะบอกว่าหมิงอะมีเคสที่เห็นคนมีปัญหารวมถึงตัวเองหมิงเลยเข้าใจไงคุณผู้ชายที่มีปัญหาทั้งไข่ดาว
ค่ะ
เป็นตัว M แบบภาพที่เห็นอยู่นะคะพอใช้ไลโอไปจากตัว
เจ็บเจ็บ
M อะผมมันขึ้นมาเลยเหมือนลูกนกเหมือนหมิงเลย
อืม อุ๊ยดูหนาเลยนะ
เขาก็จะภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
คนที่เป็นไข่ดาวก็จะฟูขึ้นมา หรือว่าคุณผู้หญิงพี่คนนี้ค่ะ คุณป้าผมน้อยมากทำสีผมมาทั้งชีวิตดัดผมมาตลอดผมเนี่ยคือบางมากๆ
ค่ะไหนดู โอ้โฮ อืม
บางทีต้องใส่วิกใส่ hairpiece ปัจจุบันไม่ต้องใส่ให้หนักหัวแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าใช้ไลโอแล้วผมขึ้นมาหนามากๆนะคะแล้วก็มีรีวิวของคุณผู้ชมที่ส่งมาขอบคุณเรา
นี่
เราก็ขอบคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ที่
อืม
ร่วมใจมาเป็นครอบครัวไลโอของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นนะคะพิเศษสุดจริง
นี่น่ารักมาก ค่ะ
ๆ วันนี้นะคะ มาเลยค่ะ 02 111 6000 02 111 6000 ต้นเดือนแบบนี้ถ้าใครถูกรางวัลอะไรมา
จ้ะ
เอาเงินมาซื้อเลยค่ะ
วิ ต้องจัดค่ะ
บอกเลยนะคะ ต้องจัดคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ 02 111 6000 02 111 6000 นะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างย้ำอีกที LYO Hair Tonic แบบนี้ 4 ขวด 1 2 3 4 ซื้อไปแค่ 4 ชิ้นนี้แต่คุณผู้ชมจะได้แถมนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แชมพูอีก 4 1 2 3 4 แล้วก็ครีมนวดอีก 4 นะคะ เป็น 8 ชิ้นนี้แถมฟรีไปเลยนะคะ
ค่ะ
12 ชิ้นนี้ที่อยู่ในมือหมิงนี้นะคะ เยอะมากจริง ๆนะคะ
เต็มมือเลย
จากราคาเต็มเกือบ 7,000 วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ขอจำกัดสายที่ 100 สายแรกเท่านั้นที่โทรมาที่ 02111 6000 02116 000 นะคะ หรือว่า add Line O Shop หรือว่าสแกน QR code หน้าจอนะคะ ย้ำเลยนะ ส่งฟรี ส่งฟรีเนี่ยเขาส่งเกือบ 200 แล้วนะ
จริง
เพราะว่ามันหนักมาก ๆ คุณผู้ชมเกือบ
ค่ะ
200 คุณผู้ชมได้ฟรีไปอีกนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วย ตกชิ้นละเนี่ย100กว่าบาท เพราะบางคนไปปลูกผมบางคนต้องแบบโอ้ยสารพัดวิธีแต่ไม่ได้ผลแต่คุณลองมาเจอไลโอก่อนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคุณจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง ผมเสียผมแบบไม่ไหวแล้วจริง ๆ กับปัญหาเรื่องเส้นผมโทรมาที่
ค่ะ
02 111 6000 02 111 6000 หรือว่า add ไลโอช็อปสแกน QR code หน้าจอได้เลยค่ะ
โอ้จัดโปรเซตใหญ่เลยค่ะ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมส่งท้ายพาไปดูความอุดมสมบูรณ์ของทะเลฝั่งอันดามันบ้านเรากันหน่อยครับรอบนี้ฝูงโลมาปากขวดประมาณ60ตัว
โอ้
ยกฝูงเลยมาว่ายน้ำหยอกล้อเล่นกับเรือของเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการดำน้ำอุทยานแห่งชาติเกาะสิมิลันอยู่ในพื้นที่จังหวัดพังงาแล้วช่วงนี้อู้ทะเลสวยจังเลย
อุ้ย อุ๊ยอยากไปเห็นมั่งอะ
โทรนัดเขาล่วงหน้าได้ไหม
โลมา
อยากไปแล้วเจอ
<laughs> มีเบอร์ปะล่ะมีเบอร์ไหม
แล้วแต่แต้มบุญโอ้
ว่าโอ้เห็นไหม
เออ
ดูครับ60ตัวมากันยกฝูงเลยนี่ครับดูความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยพร้อมกันส่วนเรา3คนลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตี
เพียบ
5:30เหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ